สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ๆทั้งสองคนนะคะ ก็จะมาบอกระเบียบการสมัครสอบคัดเลือกเข้าศึกษาคณะแพทย์ทันตเภสัชและคณะทัศนมาตรศาสตร์นะคะ ของมหาวิทยาลัยรังสิตประจำปี 2568 ค่ะ
ค่ะและสำหรับนักเรียนทั่วไปนะคะ จะเป็นการสอบข้อเขียน คุณสมบัติก็คือต้องเป็นนักเรียนที่จบจากชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการค่ะและคุณสมบัติเฉพาะของผู้ที่จบการศึกษาจากต่างประเทศ หรือโรงเรียนนานาชาติในประเทศไทยนะคะ ก็คือต้องจบจากชั้นปีสุดท้ายของมัธยมปลาย หรือกำลังศึกษาอยู่ในชั้นปีสุดท้ายของมัธยมปลายค่ะ ซึ่งจะมีระดับเกณฑ์การวัดดังนี้นะคะ คือระดับเกรด 12 ตามระบบการศึกษาอเมริกา และระดับ Year 13 ของระบบการศึกษาประเทศอังกฤษค่ะ และมีเวลาเรียนในโรงเรียนนานาชาติอย่างน้อย 3 ปีสุดท้ายในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ และมีผลการศึกษาข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้นะคะ Set Subject Test 3 วิชาก็คือ คณิต เคมี ฟิสิกส์ ชีวะ แต่ละรายวิชาคะแนนต้องไม่ต่ำกว่า 620 คะแนนค่ะ และเกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 3.00 ค่ะ
คุณสมบัติเฉพาะของผู้ที่จะเข้าศึกษาคณะทัศนมาตรศาสตร์บัณฑิตนะคะสำหรับนักเรียนทั่วไปสอบข้อเขียน จะต้องจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สายวิทย์คณิต หรือสายศิลป์คำนวณค่ะ หรือผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีสาขาวิชาอื่นๆนะคะ จะต้องไม่ตาบอดสี แล้วก็มองเห็นภาพสามมิติดีค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทางนี้ต้องตรวจสุขภาพการมองเห็นสีต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนค่ะ เงื่อนไขในการสมัครสอบ เฉพาะวิทยาลัยแพทย์ ทันตะเภสัชและคณะทัศนมาตรศาสตร์นะคะ1นะคะ การคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษานะคะ จะต้องเป็นไปตามเกณฑ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปี 2568 นะคะ หรือตามที่มหาวิทยาลัยรังสิตกำหนดค่ะ 2 นะคะ ผู้สมัครนะคะต้องสมัครผ่านเว็บไซต์ admissiononline.rsu.ac.th เท่านั้นนะคะ โดยข้อมูลที่สมัครสอบนะคะ ต้องเป็นจริงทุกประการค่ะ หากมีข้อใดเป็นเท็จหรือว่าไม่ตรงตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์โดยทันทีค่ะ